สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มา เก็บงานที่ อุโมงค์พะเยาแล้วก็เก็บภาพ การทำงาน ของ อุโมงค์พะเยานะครับการทำงานพนักงาน ครับการ ช็อตกรีดนะครับที่เขาเอาคอนกรีตไปพ่นๆ ตัดเป็น berm ขั้นบันไดเขาเรียก berm ครับก็จะพ่นลงมายันถึงทางล่าง แต่ทางล่างนี่เป็น ทางรถไฟนะครับเพื่อน ด้านล่างเนี่ยเป็นทางรถไฟนะที่เห็นข้างล่างเนี่ย ก็ ตัด berm เป็นขั้นกันหินกันดินถล่มมานะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้เป็นวิชาการ นะครับอันนี้ก็จะเอา <coughs> พูดแบบวิชาการหน่อยนะครับจะไม่ทำแบบ ลวกๆ อันนี้ก็จะไปนู่นแหละครับ อุโมงค์ก็ 2,700 เมตร นะครับเจาะก็ประมาณวันละ2 เมตร นะครับคูณไป นะครับตอนนี้เจาะไปได้200 กว่าเมตรแล้ว ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดู ครับงาน อุโมงค์ ครับเพื่ออัปเดตให้ เพื่อนๆที่ติดตาม ที่เข้ามาดู นะครับช่างสำรวจทำงานอย่างไร ก็เลยนี่แหละครับชีวิตจะต้องมาเช็คต้องมา ดูความผิดพลาดคลาดเคลื่อนของการ เจาะอุโมงค์ นะครับ เราพยายามมาอัปเดตให้เพื่อนๆที่สนใจ นะครับ บางคนก็ อาจจะเป็นคนในเขตภาคเหนือนะครับเพื่อนบางคน ก็ อุโมงค์ใช้เวลา4 ปีนะครับสัญญาเจาะ4 ปี 2,700 เมตรวันละ2 เมตร คิดคำนวณเลยครับ คิดคำนวณเลย นะครับคิดคำนวณว่า4 ปีจะเสร็จไหม คำนวณง่ายๆนะครับ30 คูณ 2 เมตร แล้วก็ ปีนึงเท่าไหร่เท่าไหร่คูณเอานะครับ คำนวณตัวเลขเอา นี่นะครับการทำงาน ช่างสำรวจเซอร์เวย์ ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เอาคลิปนี้ไปลงเป็น คลิปยาวที่ช่อง คุณคิดอะไรอยู่ นะครับเพื่อ โฆษณาสตรีมจะเข้าครับ แต่ยังนะครับการเข้าดูตรง 60,000 นาที ครับ อีกไกล นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ